อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคนเดี๋ยวเช้านี้นะคะพี่อุ๊จะไปร่วมกิจกรรมพิธีตักบาตรสะพานบุญนะคะ ซึ่งพิธีเนี้ยทางเจ้าของรีสอร์ทนะคะเขาแนะนำว่าควรจะไปนะคะยูก็เลยคิดว่าบรรยากาศน่าจะแบบ น่าไปร่วมกิจกรรมอะค่ะแล้วเราก็จะได้ทำบุญด้วยเนาะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้วยกันนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะพี่อูก็มาถึงที่สะพานบุญนี่แล้วนะคะก็บรรยากาศนะคะดูด้านหลังเป็นบรรยากาศที่แบบสวยงามมากเราได้สัมผัสถึงประเพณีไทยอันสวยงามของเรานะคะแล้วเราก็ได้ตักบาตรทำบุญกันด้วยเนาะเดี๋ยวพี่อูจะ ถ่ายบรรยากาศให้ชมคร่าวๆนะคะตอนนี้คือรอพระมาค่ะพระจะเดินประมาณ6:20นะคะอันนี้ก็คือคนที่มารอตักบาตรนะคะ เป็นสะพาน เนาะ คือบรรยากาศดีมาก แล้วก็อากาศเย็นกำลังดีไม่ถึงกับหนาวมากนะคะ นี้เราระหว่างรอพระ <chuckles> นะคะพี่อูได้ซื้อของทำบุญตักบาตรมาเรียบร้อยแล้วนะคะเขาจะมีขายเป็นชุดค่ะอันนี้ชุดละ20 บาทนะคะแล้วก็เขาจะมีขายอยู่ตรงหน้าทางเข้าตรงสะพานบุญนี้เลยนะคะแล้วเราก็เดินเข้ามา เพื่อจองที่ <chuckles> ในการตักบาตรนั่งรอพระนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นคนพื้นที่แล้วก็ผู้สูงอายุอะค่ะก็จะมาตักบาตรทำบุญกันนะคะ ตอนนี้พี่กลับมาอยู่ที่รีสอร์ทแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาทานมื้อเช้ากันนะคะแล้วเดี๋ยววันนี้ไปเที่ยวไหนเดี๋ยวพี่อูดูอีกทีต้องถามเจ้าบ้านต้องถามเจ้าของรีสอร์ทว่ามีที่เที่ยวใกล้ๆที่ไหนบ้างเพราะว่าพี่อูไม่มีรถไงคะกำลังคิดว่าเดี๋ยวจะเช่ามอเตอร์ไซค์ดีไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่ขับรถมาเองไปไหนมันก็ลำบากกัน ทานข้าวต้มค่ะ อาหารเช้าเขาอร่อยทุกอย่างเลยค่ะ เวลามาเที่ยวอะค่ะ ช่วงที่พี่อูมีความสุขมากที่สุดก็คือช่วงอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงเวลาของการกิน <laughs> ถ้าใครจะมาเที่ยวสุโขทัยอ่ะพี่อูแนะนำที่นี่เลยนะคะ คืนละ 800อ่ะแต่แบบอาหารเช้าตรึม ข้าว มีความสุขเฉพาะช่วงกิน เมียวเมียว เมียวเมียว โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวที่รีสอร์ทนะคะเขาจะให้พี่อูยืมมอเตอร์ไซค์นะคะแล้วพี่อูก็จะขี่ไปที่วัดศรีชุมนะคะ ไปไหว้พระเนอะแล้วก็จะเข้าไปที่อุทยานสุโขทัยอีกรอบนึงนะคะ ไปดูบรรยากาศตอนกลางวันกันเนาะโอเค ไปค่ะขี่ไปทางไหนคะ
ค่ะ ก็จะตรงไปทางนี้ไปตามถนนนะคะ ตามถนนแล้วก็จะขึ้นถนนใหญ่เลี้ยวขวาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เลี้ยวขวาแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมันจะ เป็นร้านเติมน้ำมันก็จะไปใกล้ถึงตชด
อ๋อ
ตรงไปก่อนแต่มันจะเลยซอยวัดศรีชุมนะคะ
ค่ะ
เธอพอเติมน้ำมันเสร็จปุ๊บ ปั๊มน้ำมันจะอยู่ขวามือ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็หันรถกลับ มาที่เดิม มันจะมีซอยวัดศรีชุมมาเรื่อยๆแต่มันจะมีซอยบอก
อ่า ได้
เข้าไปค่ะ
เดี๋ยวค่อยๆไปขอบคุณมากค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
นี่เจ้าของมอเตอร์ไซค์นะคะให้พี่อูยืมมอเตอร์ไซค์ขี่เที่ยวขอบคุณค่ะเดี๋ยวเติมน้ำมันมาให้95นะคะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ ไปซิ่งกันค่ะทุกคน
ค่ะ ก็จะรับจะแรงแรงหน่อยเพราะรถมันเก่าแล้วเนาะโอเคได้ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ตอนนี้นะคะทุกคนอากาศดีมากค่อยๆขี่ ไม่มีรถเลยขี่สบายหน่อยค่ะเขาบอกว่าศรีชุมอยู่ใกล้ๆตรงนี้เองเดี๋ยวเราไปเที่ยวกัน นี่ ค่ะตรงนี้นะคะน่าจะเป็นแผนผังการบูรณะ หลวงพ่อประวัติการศึกษาและอนุรักษ์วัดศรีชุมค่ะ ค่ะในสมัยอยุธยานะคะ เมื่อครั้งสมเด็จพระนเรศวรมหาราชประกาศอิสรภาพในปี 2127 ที่เมืองแคลงนะคะทำให้หัวเมืองต่างๆเนี่ยยกเลิกการส่งสวยให้กับพม่า แต่ก็ยังมีเมืองเฉลียงนะคะ ซึ่งคือสวรรคโลกในปัจจุบันนะคะ ไม่ยอมทำตามพระราชโองการค่ะ สมเด็จพระนเรศวรจึงทรงนำทัพเสด็จปราบเมืองเฉลียงนะคะ และได้มีการชุมนุมทัพนะคะที่วัดศรีชุมแห่งนี้ด้วยค่ะ ซึ่งในการรบครั้งนี้นะคะทำให้ทหารนะคะไม่มีกำลังใจเนื่องจากว่าเป็นการรบกับคนไทยด้วยกันนะคะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชจึงได้วางแผนสร้างกำลังใจให้กับเหล่าทหารนะคะ โดยให้ทหารคนหนึ่งปีนบันไดขึ้นไปทางด้านหลังขององค์พระค่ะ และพูดให้กำลังใจเหล่าทหารนะคะ เพื่อให้ทหารเกิดกำลังใจที่จะสู้ค่ะ ด้วยเหตุนี้นะคะจึงทำให้เกิดตำนานพระพูดได้ที่วัดศรีชุมแห่งนี้ค่ะ และสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ ได้มีการทำพิธีน้ำพิพัฒน์สัตยาขึ้นที่วัดแห่งนี้ด้วยค่ะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยกันนะคะ เดี๋ยว พี่อุ๊ขอ ใส่เสื้อก่อนเพราะว่า แดดเริ่มร้อน โอเค เดี๋ยวเราไปอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยกันค่ะ ไป นี่นะคะ คือถ้าเราจะเข้าอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยอะค่ะ ก็คือเขาไม่ให้มอเตอร์ไซค์ขี่เข้าไป พี่อุ๊ก็เลยมาเช่าจักรยานด้านหน้านะคะ 30 บาท เดี๋ยวเราเข้าไปเที่ยวในอุทยานกันปะค่ะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะพี่อูเปลี่ยนใจแล้วค่ะ ก็คือไม่ได้เช่าจักรยานนะคะ ก็เดี๋ยวจะเช่ารถกอล์ฟพร้อมคนขับนะคะ ให้เขาขับพาเราไปเที่ยวในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยในแต่ละจุดนะคะ เพราะว่าถ้าเราขี่เองอ่ะ เราจะไม่รู้ว่าเราจะต้องเริ่มจากตรงนี้แล้วไปต่อตรงไหนอะไรยังไงนะคะ เพื่อเป็นการประหยัดเวลาพี่อุ๊ก็เลยเปลี่ยนใจเช่ารถกอล์ฟพร้อมคนขับค่ะ ชั่วโมงละ300ซึ่งเขาบอกว่า300เนี่ยก็คือจะเที่ยวเอ้ย1ชั่วโมงเนี่ยก็คือจะเที่ยวได้ทุกจุดทั่ว อุทยานเลยนะคะ ดีกว่า ค่ะเดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปเที่ยวในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยกันนะคะ อันนี้โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่คนขับนะคะ จะเป็นไกด์อธิบายให้เราฟังด้วยนะคะว่าแต่ละจุดคือยังไง เชิญเลยค่ะ
ในจุดแรกนะฮะ เราจะไปสักการะพ่อขุนรามคำแหงมหาราชก่อนเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่ามาบ้านท่านแล้วฮะ เราต้องไปสักการะท่านหน่อยครับ
ได้ค่ะ
20 บาทใส่ตู้เลย
ค่ะตอนนี้เรากำลังจะไปวัดมหาธาตุกันนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นวัดไฮไลท์ของที่เดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมวัดมหาธาตุกันนะคะ คือสถานที่จริงๆสวยมากๆเลยทุกคน รู้สึกแบบว่ารู้สึกดีค่ะที่ได้มาเที่ยวเมืองประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเรานะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในเดี๋ยวพี่อุ๊จะถ่ายโบราณสถานให้ชมนะคะ
ค่ะวัดมหาธาตุนะคะเป็นวัดหนึ่งที่อยู่ในเขตเมืองสุโขทัยมาตั้งแต่โบราณแล้วนะคะแล้วก็เป็นพระอารามหลวงในเขตพระราชวังอาณาจักรสุโขทัยด้วยค่ะปัจจุบันนี้นะคะวัดมหาธาตุตั้งอยู่ในเขตอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยแห่งนี้นะคะ และวัดมหาธาตุแห่งนี้นะคะเป็นวัดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดค่ะสร้างขึ้นในสมัยสุโขทัยตอนต้นศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงนะคะปีพุทธศักราช 1835 ค่ะ สำหรับวัดมหาธาตุนะคะตั้งอยู่บริเวณกึ่งกลางของเมืองค่ะเป็นวัดที่มีความสำคัญมากที่สุดค่ะเปรียบดังวัดหลวงประจำราชธานีสุโขทัยเลยนะคะภายในวัดนะคะมีโบราณสถานมากมายประกอบด้วยเจดีย์ประธานวิหารมณฑป อุโบสถหรือว่าโบสถ์นะคะและเจดีย์รายจำนวนมากถึง200องค์เลยค่ะ
ค่ะต่อไปเราจะไปวัดศรีสวายกันนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะไม่มีพระพุทธรูปนะคะ เป็นวัดที่เอาไว้ทำพิธีเฉยๆใช่ไหมคะ ไว้ทำพิธีทางศาสนา โอเคเดี๋ยว ทางศาสนาพวกพราหมณ์เหรอะคะ
วัดศรีสวายแห่งนี้นะคะเป็นโบราณสถานที่สำคัญค่ะประกอบด้วยปรางค์3องค์ที่มีรูปแบบศิลปะจากลพบุรีนะคะ และเดิมค่ะเป็นเทวสถานในศาสนาพราหมณ์หรือฮินดูด้วยนะคะเมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะเสด็จประพาสเมืองสุโขทัยทรงสันนิษฐานว่าวัดศรีสวายแห่งนี้นะคะจะเป็นสถานที่ที่พวกพราหมณ์นะคะมาโล้ชิงช้ากันค่ะ แต่ต่อมาเมื่อคนไทยเข้ามาครอบครองกรุงสุโขทัยวัดจึงถูกดัดแปลงให้เป็นวัดทางพระพุทธศาสนาค่ะ
อันนี้นะคะคือแผนที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะคะ ซึ่งพี่อูนั่งรถกอล์ฟมาแบบ จนทั่วแล้วนะคะ นี่คือจุดสุดท้ายแล้วนะคะ คือวัดสระศรีเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน
ค่ะสำหรับวัดสัตศรีแห่งนี้นะคะ เป็นโบราณสถานสำคัญตั้งอยู่บนเกาะกลางน้ำขนาดใหญ่ค่ะ นอกจากนี้ยังเป็นวัดที่มีจุดชมทัศนียภาพที่สวยงามมากแห่งหนึ่งเลยนะคะ สิ่งที่น่าชมในวัดนี้คือเจดีย์ประธานทรงลังกาค่ะ ค่ะและด้านหน้าวิหารขนาดใหญ่นะคะ ประดิษฐานพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัยค่ะ และมีเจดีย์ขนาดเล็กศิลปะศรีวิชัยผสมลังกาค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งคาเฟ่กันนะคะ ซึ่งเขาบอกว่ามี คาเฟ่อยู่หน้าอุทยานตรงนี้นะ ตอนนี้พี่หิวน้ำแล้วแล้วร้อนด้วย แดดร้อนมาก
สวัสดีครับ
ชาไทยค่ะ
ชาไทยครับหวานไหมครับ
ที่นี่หวาน ถ้าหวานปกติหวานมากไหมคะ
ก็ไม่หวานครับ
ค่ะ เอาชาไทยหนึ่งหวานปกติหนึ่ง
หวานปกติครับผม
นี่นะคะ ชาไทย อืม อร่อย นี่ชื่อร้านเขานะคะ อยู่หน้าอุทยานเลย เข้ามานั่งก็นั่งพักผ่อนได้ค่ะ แล้วก็ มีของขายด้วย เป็นของพื้นเมืองอะค่ะ พวก กระเป๋าเสื้อผ้าเดี๋ยวพี่ให้ดู ค่ะเดี๋ยวเราจะไปทานมื้อเที่ยงกันนะคะ เพราะเมื่อกี้พี่อู search ดูนะคะ จะมีก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนะคะ อยู่ตรงถัดจากคาเฟ่ไปประมาณ 300 เมตรนะคะ เดี๋ยวเราไปทานก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยกันค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะพี่อุ๊ก็มาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยแล้วนะคะ ชื่อร้านจันทองนะคะ ซึ่งอยู่ไม่ห่างจากอุทยานแห่งชาติเอ้ยไม่ใช่ไม่ห่างจากอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะคะ คือสามารถเดินมาได้เลยเนาะ นี้พี่อุ๊สั่งไปแล้วเดี๋ยวรอดู มารอชิมก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย นี่นะคะคือก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนะคะ ซึ่งเขาบอกกันว่าก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยของแท้ต้องมีถั่วฝักยาวแล้วก็หมูแดงนะ โอเค เดี๋ยวเรามาทานกัน มากันชิมกันค่ะ นี่พี่อุ๊สั่งเป็นเส้นบะหมี่นะคะ เมื่อกี้ที่ร้านเขาบอกว่าให้ชิมก่อนแล้วค่อยปรุงเนาะ ของเขาจะออกหวานๆ แต่ก็ทานได้ คือรสชาติเขาจะออกแบบ เปรี้ยวๆหวานๆนะคะ พี่อุ๊เป็นคนไม่ชอบทานถั่วฝักยาวนะคะ แต่ว่า มันได้กลิ่นแล้วมันไม่ชอบอะ แต่ก๋วยเตี๋ยวเขาอร่อยนะคะ น้ำซุปเขาก็อร่อยเหมือนก๋วยเตี๋ยวต้มยำทั่วๆไปเลยเนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ พี่อูก็มาอยู่ที่สถานีรถไฟพิษณุโลกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาเดินตรงตลาดแถวสถานีรถไฟนะคะ มาหามื้อเย็นทานนะ ก็เตรียมตัวกลับบ้าน ตลาดที่นี่เขาคึกคักมากค่ะ ของกินก็เยอะมาก เดี๋ยวเดินดูก่อนว่าจะทานอะไรดี เผื่อใครมาเที่ยวแล้วมา ลงที่สถานีรถไฟพิษณุโลกนะคะ ก็คือ ด้านซ้ายของสถานีอ่ะเขาก็จะมีตลาดเนาะ ไปดูบรรยากาศกันดีกว่า นี่นะคะคือ บรรยากาศตลาดที่ตรงสถานีรถไฟพิษณุโลกนะคะ ของกินเยอะมาก เดี๋ยวเดินดูก่อนว่าจะทานอะไรดี นะคะ เดี๋ยวพี่อู๊ดจะลองเดินดูว่า มีเป็นร้านนั่งกินหรือเปล่า แต่ส่วนใหญ่ดูแล้วน่าจะเป็นเหมือนตลาดสดที่แบบซื้อใส่ถุงกลับบ้านนะคะ เดี๋ยวดูเผื่อมีร้านอะไรทานได้ก็จะนั่งทานแล้ว ค่ะตอนนี้นะคะพี่อูก็กลับมาถึงกรุงเทพแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมติดตามกด Subscribe กดแชร์กดไลค์ให้พี่อูด้วยนะคะ
โปรดทราบ ขบวนรถเร็วเลขที่13